กล้องวงจรปิด ผมทำงานเป็นช่างเทคนิคติดตั้งกล้องวงจรปิดในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่นี่เงียบสงบ และคนส่วนใหญ่มักจะรู้จักกันหมด ผมได้รับงานติดตั้งกล้องวงจรปิดให้กับบ้านหลังใหญ่บนเนินเขา ซึ่งเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงวัยกลางคนที่ดูเหมือนจะมีฐานะดี เธอบอกว่าเธอต้องการความปลอดภัย เพราะบ้านอยู่ไกลจากชุมชน และเธอชอบอยู่คนเดียว ระหว่างที่ผมกำลังสำรวจพื้นที่เพื่อวางตำแหน่งกล้อง ผมสังเกตเห็นบางอย่างแปลกๆ ในบรรยากาศของบ้านหลังนี้ มันเงียบจนผิดปกติ ไม่มีเสียงแมลงหรือสัตว์ใด ๆ แม้ว่าล้อมรอบด้วยป่าละเมาะ แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ กล้องวงจรปิดเก่าที่ถูกติดไว้ก่อนหน้านี้หลายตัว ดูเหมือนจะถูกทำลายโดยอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ กล้องพวกนี้โดนอะไรครับ ผมถามเจ้าของบ้าน ฉันไม่แน่ใจเหมือนกัน คืนหนึ่งฉันก็เจอแบบนี้แหละ มันเหมือนโดนอะไรบางอย่างพังไปเอง เธอตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย แต่แววตาของเธอบ่งบอกถึงความหวาดกลัว ผมเริ่มติดตั้งกล้องใหม่ทั้งหมด โดยเลือกตำแหน่งที่สามารถมองเห็นทุกมุมของบ้านได้อย่างชัดเจน ขณะที่ทำงาน ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองมาจากป่าข้างบ้าน แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากต้นไม้ที่โยกไหวเบาๆ เมื่อเสร็จสิ้นงานในช่วงเย็น ผมทดสอบระบบกล้องทั้งหมด เพื่อให้แน่ใจว่าทำงานได้ดี เมื่อเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ ผมสังเกตเห็นบางอย่างแปลกๆ ในภาพของกล้องที่ติดตั้งไว้ตรงทางเดินข้างบ้าน ภาพนั้นมีเงาของใครบางคนที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น ผมพยายามเพ่งมองเงาของคนในภาพนั้น แต่มันเลือนรางและเคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับกำลังเดินวนเวียนอยู่รอบบ้าน ทว่าเมื่อหันไปมองทางเดินจริงๆ กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย นี่มันอะไรกัน ผมพึมพำกับตัวเอง คุณเห็นอะไรหรือเปล่า เจ้าของบ้านถามขึ้นพร้อมกับเดินเข้ามาดูหน้าจอคอมพิวเตอร์ เอ่อ ไม่มีอะไรครับ คงเป็นแสงสะท้อน ผมตอบกลับ แม้ว่าในใจจะไม่มั่นใจเลยก็ตาม หลังจากส่งมอบงานเสร็จ ผมขับรถกลับบ้านด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ เหมือนมีอะไรบางอย่างจ้องมองผมจากที่ไกลๆตลอดทาง คืนนั้นผมนอนไม่หลับ เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังแว่วเข้ามาในหัวสมอง ราวกับมันยังคงติดตามผมมาจากบ้านหลังนั้น ผมพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ความเหนื่อยล้าจากการทำงาน แต่ความรู้สึกไม่สบายใจกลับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆ โทรศัพท์มือถือของผมก็ดังขึ้น เป็นข้อความจากเจ้าของบ้านที่ผมเพิ่งติดตั้งกล้องให้เมื่อตอนเย็น คุณช่วยกลับมาดูกล้องอีกครั้งได้ไหมคะ มันมีอะไรบางอย่างผิดปกติ แม้ว่าดึกมากแล้ว แต่ผมก็รู้สึกเหมือนถูกดึงดูดให้กลับไปที่บ้านหลังนั้นโดยไม่อาจปฏิเสธได้ เมื่อมาถึงบรรยากาศรอบบ้านดูเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ฟ้าปิดสนิทและลมเย็นพัดแรงจนทำให้ต้นไม้ใหญ่รอบบ้านโยกไหวอย่างน่าขนลุก เจ้าของบ้านรอผมอยู่ที่หน้าประตู เธอดูหวาดกลัวกว่าเดิม ฉันลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้ง และเห็นบางอย่างแปลกๆ คล้ายกับเงาคนที่คุณบอกเมื่อตอนเย็น แต่มันชัดเจนกว่ามาก ผมเดินเข้าไปที่ห้องควบคุมกล้องวงจรปิด และเปิดจอภาพขึ้นมาดู ทันทีที่ภาพปรากฏบนหน้าจอ ผมต้องตกตะลึงเมื่อเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินวนเวียนอยู่รอบบ้าน เธอสวมชุดขาวยาวและผมดำขลับที่ปลิวไสวตามแรงลม แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ ใบหน้าของเธอดูซีดเซียวและไร้แววชีวิต นี่มันอะไรกัน ผมถามออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ ฉันไม่รู้ แต่มันเกิดขึ้นทุกคืน ฉันพยายามไม่สนใจ แต่มันเหมือนกับว่าเธอเข้ามาใกล้กว่าเดิมทุกครั้ง ขณะที่เรากำลังเพ่งมองภาพจากกล้องวงจรปิด จู่ๆภาพจากกล้องที่ติดไว้ตรงทางเดินข้างบ้านก็เปลี่ยนไป มันฉายภาพของผู้หญิงคนนั้นกำลังจ้องเข้ามาที่กล้องโดยตรง ดวงตาของเธอดำสนิทและเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ปิดกล้องเดี๋ยวนี้ เจ้าของบ้านร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว ผมรีบปิดระบบกล้องทั้งหมด แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมองไปที่ทางเดินข้างบ้านผ่านหน้าต่าง กลับพบว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ เธอจ้องเข้ามาในบ้านด้วยสายตาเศร้าและค่อยๆยกมือขึ้นชี้มาที่เรา เธออยู่ตรงนั้นจริงๆ เจ้าของบ้านกรีดร้องแล้ววิ่งหนีเข้าไปในห้องนอนของเธอ ผมพยายามรวบรวมสติและเดินออกไปดูที่ทางเดินข้างบ้าน แต่เมื่อเปิดประตูออกกลับพบว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ทว่าที่พื้นดินตรงทางเดิน มีรอยเท้าเปียกชื้น ที่ดูเหมือนรอยเท้าของคนที่เพิ่งเดินผ่านน้ำมาหมาด ระหว่างที่ผมกำลังสำรวจรอยเท้าเหล่านั้น จู่ๆก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู ออกมาจากที่นี่ ผมหันขวับกลับไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ทว่าเสียงนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหัวของผมตลอดเวลา ผมรีบวิ่งกลับเข้ามาในบ้านด้วยความหวาดกลัว แต่เมื่อมาถึงห้องนั่งเล่น กลับพบว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ไฟในบ้านดับสนิท มืดจนแทบมองไม่เห็นอะไรเลย ยกเว้นแสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านหน้าต่าง เงาของต้นไม้ใหญ่ข้างนอกสั่นไหวราวกับมีชีวิต เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นจากชั้นสองของบ้าน ผมพยายามจะเรียกหาเจ้าของบ้าน แต่กลับไม่มีเสียงตอบกลับเลย แม้แต่เสียงลมที่เคยพัดแรงเมื่อครู่ ก็เงียบหายไปอย่างน่าสงสัย คุณอยู่ไหน ผมตะโกนออกไปด้วยเสียงสั่นเทา แต่คำตอบที่ได้รับกลับเป็นเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังมาจากทุกทิศทาง ออกมาจากที่นี่ ผมหยิบเอาไฟฉายจากกระเป๋าเครื่องมือและเปิดมันขึ้น ส่องแสงไปรอบๆห้อง แต่ไม่มีอะไรผิดปกติ นอกจากภาพสะท้อนบนกระจกบานใหญ่ตรงผนัง ในนั้นมีเงาของผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ข้างหลังผม แม้ว่าเมื่อหันไปมองจริงๆ จะไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ผมรีบเดินไปที่บันไดเพื่อขึ้นไปสำรวจชั้นสอง แต่เมื่อเหยียบขึ้นบันไดขั้นแรก กลับรู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างดึงขาของผมไว้ ราวกับมีใครบางคนกำลังเกาะกลุ่มข้อเท้าของผมอยู่ใต้ผืนบ้าน ปล่อยฉัน ผมพยายามดิ้นรนและผลักตัวเองขึ้นมา แต่ยิ่งดิ้นแรงเท่าไหร่ แรงดึงนั้นก็ยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ จนผมต้องใช้มือคว้าราวบันไดเพื่อประคองตัว ขณะที่กำลังพยายามดึงตัวเองขึ้นมา จู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังก้องขึ้นมาจากใต้ผืนบ้าน เสียงนั้นแหลมสูงและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ธรรมดา มันเหมือนเสียงของใครบางคนที่กำลังถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยม ผมรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายและปีนขึ้นไปยังชั้นสอง เมื่อมาถึง ผมสังเกตเห็นว่าประตูห้องนอนทุกห้องถูกเปิดแง้มไว้ ยกเว้นห้องสุดท้ายที่ปลายทางเดิน ซึ่งเป็นห้องที่เจ้าของบ้านวิ่งเข้าไปเมื่อครู่ ผมค่อยๆเดินไปตามทางเดิน แสงไฟฉายสั่นไหวเพราะมือของผมสั่นไม่หยุด เมื่อมาถึงหน้าห้องนั้น ผมได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบาดังออกมาจากข้างใน คุณอยู่ในนั้นใช่ไหม ผมถามพร้อมกับค่อยๆเปิดประตูออก ภายในห้องมืดสนิท แต่เมื่อส่องไฟฉายเข้าไป กลับพบว่ามีใครบางคนนั่งอยู่บนเตียง เธอสวมชุดขาวและกำลังก้มหน้าร้องไห้ ผมเดินเข้าไปใกล้ๆ และพยายามเรียกเธอ คุณโอเคไหม เกิดอะไรขึ้น แต่แล้วจู่ๆเธอก็เงยหน้าขึ้น ใบหน้าของเธอดูซีดเซียวและไร้แววชีวิต ดวงตาดำสนิทจ้องเข้ามาในตาของผม ราวกับจะดูดกลืนวิญญาณ ผมถอยหลังออกไปอย่างรวดเร็ว แต่ประตูห้องกลับปิดลงเองโดยไม่มีใครสัมผัส ผมพยายามดึงเปิดมัน แต่มันถูกล็อกจากด้านใน ระหว่างที่ผมกำลังพยายามเปิดประตู จู่ๆไฟฉายในมือก็ดับลง ทั้งๆที่แบตเตอรี่ยังเต็ม ความมืดปกคลุมทุกอย่าง แต่ผมยังคงได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงคนนั้น ดังออกมาจากข้างหน้า เช้าวันรุ่งขึ้น ผมฟื้นคืนสติมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังสอบปากคำผมอยู่ข้างนอกบ้าน พวกเขาบอกว่าพบผมหมดสติอยู่หน้าบ้านหลังนั้น แล้วเมื่อตรวจสอบภายในบ้าน กลับพบศพของเจ้าของบ้านในสภาพที่น่ากลัว เธอถูกแขวนคอตายในห้องนอนชั้นสอง ตำรวจให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า บ้านหลังนี้เคยเกิดเหตุฆาตกรรมมาก่อน เหยื่อคือภรรยาของเจ้าของบ้านเก่าที่ถูกสามีของตัวเองฆ่าตายเพราะความหึงหวง จากนั้นสามีก็ฆ่าตัวตายตาม แต่ศพของภรรยากลับหายไปอย่างลึกลับ เมื่อผมถามถึงกล้องวงจรปิดที่ผมติดตั้งไว้เมื่อวาน ตำรวจกลับบอกว่าไม่มีกล้องวงจรปิดในบ้านหลังนี้เลย แม้แต่สายไฟหรืออุปกรณ์ใด ๆ ก็ไม่พบ ระหว่างที่กำลังเดินออกจากบ้าน ผมเหลือบมองไปที่กระจกหน้าต่างบานใหญ่ของห้องนั่งเล่น กลับเห็นเงาของผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ข้างๆผม เธอจ้องเข้ามาในตาของผมด้วยแววตาเศร้าสร้อย และค่อยๆยกมือขึ้นโบกให้
ผมหันหลังกลับไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย บางที ผมอาจไม่ใช่แค่ผู้ติดตั้งกล้องวงจรปิด แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่แห่งนี้ไปแล้ว